สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมจากร้านNumusicอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ผมมีสินค้าใหม่มาแนะนำกันนะครับผมนะก็ของเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นนี่เลย นี่วันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็น ท่อนะครับผมท่อสไลด์นะครับผมนะเอาไว้เล่นแบบดนตรีแนวบลูนะครับแจ๊สนะครับผมนะ นี่จะตัวนี้ก็จะเป็นแบบแก้วนะครับผมนะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์แปดนะครับผมแบบแก้วแบบใสนะครับผมนี่อย่างดีเลยของ JOYO นะครับผม นี่ดูครับของใหม่เลยนะครับผมนะไม่มีการแกะออกมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ ก็ครับผมเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะครับถ้าไหนสนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือถ้าได้สะดวกนะครับผมเดินทางมาซื้อได้ที่ร้านได้เลยนะครับ ก็ร้านเราจะอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับผมเป็นสาขาสองนะครับผมนะ นะครับก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ